มีคำถามเข้ามาเหมือนกันว่าถ้าวันนี้อยากจะขายนะครับบน eBay Amazon หรือว่า ETSY เนี่ยค่าใช้จ่ายนะครับเริ่มต้นนะครับที่เราจะต้องเสียหรือว่าจะต้องเตรียมไว้เนี่ยเป็นต้นทุนของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็เลยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ก็แล้วกันเนาะนะครับซึ่งผมก็มีการสอนไปบ้างแล้วนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับในเรื่องของการเรียนนะจริงๆก็คือดูผ่าน YouTube นะครับดูผ่าน YouTube ดูผ่าน Facebook ที่ทำออกไปเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการสมัครนะครับขั้นตอนการจัดส่งใช่ไหมครับแล้วก็ขั้นตอนการสมัคร Payoneer สมัคร eBay สมัคร Etsy อะไรเงี้ยก็จะมีอยู่บน YouTube อยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยความสำคัญของมันก็คือว่าเราจะหาสินค้าอะไรมาขายนะขั้นระหว่างทางขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็คือว่าผมจะเปิดวันที่ 26 27 ตุลาคมนะครับก็จะคิดว่ารับอยู่ประมาณสัก 10-15 คนแต่ถ้าเกิดคนไม่ถึงเนี่ยใครที่สมัครมาไม่ต้องห่วงก็คือเดี๋ยวเราจะให้เขาไปดูเป็นคลิปสอนออนไลน์ไปก่อนนะครับแล้วอาจจะมีการขยับเลื่อนวันไปสอนคือให้มันได้จำนวนที่เราสามารถจองห้องได้แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเรามีคลิปสอนที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับเข้าไปดูได้เบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นก่อนเนาะนะครับ1ท่าน 7,900 บาทเรียน2วันสอนทั้ง3แพลตฟอร์มในการหาสินค้าเพราะว่าสินค้าทั้ง3แพลตฟอร์มอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยตรงกันก็คือแบบลูกค้าที่เข้าไปซื้อมันจะคนละแบบนะครับอย่างของ Etsy ก็จะเป็นพวกงานออกแบบงานเฉพาะงาน craft งาน digital product อะไรพวกนี้แล้วของ eBay ก็จะเป็นของสะสมของเก่าของแบรนด์
อือฮึ
ของพรีเมียมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่ง Amazon ก็จะเป็นอุปโภคบริโภคของใช้ซื้อซ้ำที่ลูกค้าต้องการได้ไวขึ้นอันนี้ต้องไปทำ FBA อะไรก็แบบนี้นะครับ
ค่ะอันนี้อาจจะเสริมนิดนึงค่ะพี่เฟรนคือทุกคนอาจจะมองว่า Etsy เป็นสินค้างาน craft ที่ต้องทำเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่คนเจอคือจริงๆอ่ะคุณไม่ทำเองก็ได้แต่คุณต้องพอ จะรู้ขั้นตอนการผลิตคือถ้าเพื่อนคุณทำแล้วสามารถแบบอธิบายได้อะไรได้ก็ไม่ได้มีประเด็นค่ะเพราะใน Etsy เองอ่ะเราสามารถใส่ได้เลยว่าเรามีสมาชิกกี่คนคนนี้เป็นช่างภาพนะคนนี้เป็นแอดมินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้เป็นกราฟิกหรืออะไรก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยของ Etsy ถ้าเป็นงาน craft ก็แค่อธิบายเขาได้มีขั้นตอนการผลิตแบบคร่าวๆได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเคให้ดูตารางนี้ของ eBay เนี่ยมันอยู่ที่ category เลยถ้าเป็นงาน NFT 5% นะครับสินค้าทั่วไปพวกการ์ดสะสมกลุ่ม eBay Motor หรือ part รถยนต์เนี่ย 13.25 หนังสือนิตยสารอยู่ 14.95 เหรียญธนบัตร 13.25 นะครับเสื้อผ้ารองเท้านี่แพงสุด 15 เครื่องประดับนาฬิกา 15 นะครับแล้วก็หมวดเครื่องดนตรี 6.35 สินค้าอุตสาหกรรม ที่ต้องสั่งผลิต eBay คิด 3% แล้วก็จะมีหมวดนะครับเกี่ยวกับ อะไรเนี่ย ถ้าบางหมวดต้องบอกบางหมวดถ้ามียอดขายต่อออเดอร์เกิน 7,500 USD หมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถขายได้เกิน 7,500 USD ใน1ออเดอร์นะเขาก็จะคิดค่าธรรมเนียมลดลงเหลือแค่ 2.5% แต่มันมีนะพวกขายของสะสมราคาสูงๆนะหรือพวกอะไหล่รถที่ราคาสูงๆอ่ะนะครับเครื่องประดับราคาสูงๆอ่ะมีก็แต่น้อยนะแต่ว่ามีคนขายอยู่นะครับก็จะลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่เราจะขายบน eBay ณวันนี้นะครับณวันนี้นะครับสมมุติว่าวันนี้ต้นทุนสินค้านะครับเอาของผมเลยนะผมซื้อนะครับของนะครับหาซื้อของเก่านะครับตามกลุ่ม Facebook นะครับแล้วก็ไปเดินตลาดนัดของเก่าอะไรเงี้ยแล้วผมมองว่ามันมีบางตัวที่ขายได้ผมซื้อมาในราคา 890 บาทนะครับตอนนี้ที่ผมขายไปนะครับผมขายไปในราคาไม่890 บาท890 บาทก็คิดเป็น USD ประมาณเท่าไหร่อ่ะ339ประมาณ30แล้วกันเนาะ30 USD ไม่ถึงสิ339ประมาณ25แล้วกันอ่ะ25 USD แต่ว่าราคาที่ผมขายไปอ่ะผมขายได้ราคา99 USD นะครับ99นี่ยังไม่รวมค่าส่งนะยังไม่รวมค่าส่งเพราะฉะนั้นนะครับค่าคอมมิชชั่นนะครับตรงนี้ประมาณ 15% นะครับค่าขนส่งเนี่ยมันจะผมคิดลูกค้าอยู่เฉพาะสินค้ามันหนักมันเป็นของหนักมันจะอยู่ค่าขนส่งอยู่ที่ผมคิดลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 29.99 USD นะครับ คิดอย่างนี้แล้วกันเพราะเวลาผมตั้งราคาผมจะชอบจุดตั้งจุด99นะครับคราวนี้วิธีคิดค่าคอมมิชชั่นของผมก็คือว่าผมก็จะเอานะครับราคาขายนะครับบวกค่าขนส่งอ่ะอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ คูณ 15% อ่ะเอาคร่าวๆเลย 15% ปั๊บนี่ นะครับอันเนี้ย นะครับ จะเป็นค่าใช้จ่ายคือ eBay จะลงสินค้าฟรี ebay.com นะครับ250รายการเพราะฉะนั้น250รายการแรกคุณจะไม่เสีย ค่าลงสินค้าเลย นะครับแต่เมื่อเกิน250รายการคุณจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 0.3 USD แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ลงขายแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันเกินจริงๆอ่ะแล้วคิดว่ามันน่าจะเยอะกว่าให้ไปสมัคร store ซึ่งค่า store มีตั้งแต่ store basic นะครับstore basic นะครับ มี starter basic แล้วก็ premium แล้วก็จะมี corporate นะครับผมจะใช้อยู่ประมาณ basic อยู่เดือนเนี่ยจะได้1,000 USD นะครับจะได้1,000 USD โทษทีจะได้1,000ชิ้น1,000 SKU 1,000รายการแล้วก็จะเสียต่อเดือนเนี่ยประมาณ600กว่าบาทก็คือ เดี๋ยวนะ2ประมาณ21 US ดอลลาร์ นะครับซึ่งเขาก็จะถามว่าคุณจะเหมาทั้งปีไหมก็คือต้องจ่ายทุกเดือน21 US ดอลลาร์หรือจะแบบเดือนต่อเดือนก็จ่ายประมาณ27 US ดอลลาร์อันเนี้ยนะครับก็จะได้ค่า store ที่มันถูกลงอันนี้เดี๋ยวไว้มาหารค่าใช้จ่ายพวกนี้ทีนึงแล้วก็ค่า transaction Payoneer ของผมเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งคือแล้วบางสัปดาห์เนี่ยก็จะมีเงินเข้าจาก eBay ไป Payoneer ประมาณ 1,000 USD บางสัปดาห์ก็จะอยู่ที่200 300แต่เราก็ยอมเสีย1 USD คือประมาณ33 บาทเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่า transaction ต่างหากแต่ว่าผมยังไม่ได้เอามาคิดตรงนี้ให้ดูนะผมเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้ eBay มันมีนิดนึงคือว่าถ้าอยากให้ลูกค้าเห็นสินค้าเยอะขึ้นน่ะคุณจะต้องยอมจ่ายค่าโปรโมทคือมันจะมีค่าโปรโมทหลายแบบโปรโมทแบบเป็น keyword โปรโมทร้านแล้วก็เป็นโปรโมทแบบ โปรโมทแบบว่า ลูกค้าเห็นแล้วถ้าลูกค้าซื้อถึงจะเสียค่าธรรมเนียมผมจะใช้แบบหลังมากกว่าก็คือผมก็จะโปรโมทแบบนี้แล้วผมก็จะโดนค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณอีก 15% เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะคูณ 15% นะครับบางทีก็20นะก็จะเสียเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามนี้นะครับอันนี้คือราคาขาย นะครับโดนหักปุ๊บผมโปรโมทด้วยถ้า ผมคิดออกมาแล้วนะครับผมมีค่าใช้จ่ายเท่านี้ผมจะกำไรอยู่ประมาณ39 US ดอลลาร์ก็คือต้นทุน25นะครับแล้วก็กำไร39นะครับ39ก็เท่าไหร่ล่ะนะครับเท่ากับปุ๊บตอนนี้นะ33ผมจะกำไรอยู่ 1,300 บาทต้นทุน800กำไร 1,300 แบบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมโอเคผมก็น่าจะคือกำไรมา 100% แบบนี้เราจะทำให้เราอยู่ได้แล้วมันจะมีเรื่องของเงินหมุนอะไรต่างๆด้วย นะครับอันนี้คือค่าใช้จ่ายจะเห็นได้ว่าถ้าวันนี้เราขายของออนไลน์อะครับในประเทศนะครับกับขายของออนไลน์ต่างประเทศอะมันต่างกันที่ค่าธรรมเนียมแต่ คุณสามารถทำกำไรได้เยอะกว่า บอกอย่างนี้เลยว่ามันทำกำไรได้เยอะกว่า นะครับถ้าเลือกสินค้าถูกเลือกสินค้าโดนเลือกสินค้าให้เป็นทำกำไรเยอะกว่าแน่นอนแล้วผมมั่นใจว่าศักยภาพของสินค้าที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะมันมีเยอะมากแล้วคนที่ยังทำขายตลาดเนี้ยมันไม่ได้มีเยอะเอาถ้าเทียบเป็นปริมาณนะผมว่า1ต่อ100ยังได้เลยนะคือ100คนขายของออนไลน์ในประเทศอ่ะคนขายของต่างประเทศน่ะน่าจะมีแค่1คนหรือต่ำกว่านั้นอาจจะประมาณสัก 0.1 ด้วยซ้ำคือคนขายน้อยมากนะครับแล้วคนที่ขายอยู่เขาก็จะเงียบๆไม่ค่อยบอกใครไม่ค่อยบอกว่าเราทำหรืออะไรต่างๆจะเห็นได้ว่าพวกคอนเทนต์เกี่ยวกับการขายของต่างประเทศนะมันน้อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนไม่แทบไม่มีคนสอนแล้วก็แทบไม่มีคนมานั่งบอกว่าฉันขายอะไรเพราะเขากลัวโดนตัดราคาหรือโดน การแข่งขันที่มันสูงขึ้นนะครับเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเฟิร์นมีเสริมอะไรไหมครับเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆ เดี๋ยวจะไปเปิดหน้าเว็บแล้ว
ไม่ได้มีเสริมค่ะแต่เมื่อกี้เหมือนเฟิร์นลองมานั่งคำนวณดูจริงๆแล้วอ่ะอีกอันนึงของเฟิร์นสมมุติว่าเฟิร์นเอาต้นทุนบวกค่าขนส่งแล้วอ่ะเฟิร์นจะดูว่าเฟิร์นอยากได้กำไรเท่าไหร่เฟิร์นก็บวกอาจจะเป็น2เท่า1.5เท่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเฟิร์นขายจิวเวลรี่ส่วนใหญ่จริงๆมันจะบวกประมาณ2เท่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วค่อยไปบวกอีก15%เพื่อเป็นว่าถ้าโดนหักย้อนอะไรอย่างเงี้ยกำไรมันก็จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคก็สองเท่า โอเค ครับ สองเท่าก็9
กับ
USD ใช่ไหมสองเท่าสมมติว่าต้นทุน3เราไปขาย9 USD
ต้นไม่พี่เฟรมมันจะเป็นอย่างนี้ต้นทุน3บวกค่าขนส่ง7เหรียญเท่ากับว่าต้นทุนมันเป็น10
อืม
ต้นทุนของเฟิร์นอ่ะมันจะเป็นสินค้าบวกค่าขนส่งแล้วคูณเท่าเลยค่ะ
โอเคก็สินค้า
อ่า ใช่หรือบางครั้งถ้าพี่เฟรมจะมองว่า3
ราคาขายก็ควรจะเป็นเท่ากับ วงเล็บ
หรือจะมองบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย 3แล้วก็บวกค่าขนส่งตอนหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
3 บวก 7 คูณ 10 3เดี๋ยวนะวิธีคิดนะคูณ2 2เท่าก็คือคูณ200%
ใช่
ถูกไหมอ่า
ใช่แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์อ่ะเราคิดที่13%แต่เฟิร์นเวลาคำนวณเฟิร์นจะคำนวณที่15-16%ด้วยซ้ำเพราะว่าเผื่ออัตราแลกเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย
คูณ 15%
ใช่
บวกอีก 7
บวก 15%ใช่
โอเคนี่โอ้โหใส่สมการ Excel ปึ๊บ ถูกป่าวะ <laughs> คูณ
<chuckles>
200% แล้วคูณอีก 15% ใช่ไหมบวกอีก7ถูกไหมเนี่ย
อ่ะอย่างนั้นก็ได้
ปึ๊บปึ๊บ 3คูณ 200% 2เท่าเหรอ2เท่าถ้า3เท่าที่มัน
ใช่
300% ปึ๊บมันต้องประมาณนี้ นะครับบวกอีก7
ใช่
7มันบวกได้ไงปึ๊บ เราก็คูณอีก 15% อุ้ยผิดแล้ว เอาใหม่ <laughs> เอาคิดง่ายๆเอาใหม่นะก็คือ3ไป9 9 9บวก9บวก 7เอางี้เลยแล้วคูณ 15%
บวก7 บวก7 เหรียญถูกไหมแล้วก็บวกอีก 15%
คูณ 4เหรียญ บวกอีก 15%
ใช่
บวก 15% ถูกไหม ต้องคูณสิถ้าตามนี้อันนี้วิธีการตั้งราคาของ Etsy นะครับ อะไรเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ9 7 15 9 9กับ7 16ใช่ไหมแล้วก็16 เท่ากับ 16
คือเบ็ดเสร็จแล้วมันจะเหลือสมมุติว่าถ้าต้นทุนมัน10กำไรเราจะ10อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณครึ่งครึ่ง
คูณ โอเค 16
หรือดีไม่ดีก็แบบกำไรเฟิร์นจะอยู่ประมาณแบบ2
ได้แล้วผมได้แล้ว
ใน 3ของทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมหักแล้วนะ
โอเค
ประมาณนั้น
ก็ประมาณ 18.4% นะครับ
ใช่
เดี๋ยวสูตร Excel มันสูตรเพี้ยนแหละแป๊บนึง 18.4 เป็น 18.4 เหรียญนะครับ แล้วก็ปึ๊บ ค่าส่ง 7 ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับ 6.5 แล้วก็คูณ6บวก 0.3 เราให้จ่าย 12 กำไรจะเหลือ 5.8 5.8 ก็คือจะกำไรอยู่ที่สมมติต้นทุน
อืม
3 เหรียญก็จะกำไร 5.8 ก็คือเกือบ 2 เท่า อันนี้ที่เหลือ
ใช่
อันนี้ก็พออยู่ได้
ใช่
คือเวลาขายของอ่ะ เราส่วนใหญ่จะต้องหากำไรที่เกิน 100% ไปอีก 2 เท่า
ใช่
มันถึงจะอยู่ได้
เพราะว่าอันเนี้ยพี่เป็นไม่รู้พี่เป็นไหมเฟิร์นอ่ะเคยเป็นเมื่อก่อนเราทำจิวเวลรี่คือตัวเฟิร์นเองอ่ะทำแล้วเฟิร์นเฮ้ยคำนวณแล้วประมาณเนี้ยได้แต่เราลืมคำนวณเรื่องค่าเสื่อมหรือแบบบางครั้งการลงทุนบางอันที่มันเสียหายพังอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเสริมเรื่องของบางคนชอบบอกว่าชอบถามเฟิร์นว่าสินค้าหายสินค้าคืนใน Etsy ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เฟิร์นบอกว่าที่เฟิร์นเจอคือประมาณ5-7%สมมติมี 100ออเดอร์จะมีออเดอร์ที่หายไม่ถึงนู่นนี่นั่นปัญหาอะไรก็ตามอะค่ะประมาณ5-7%เพราะว่าลูกค้า
ครับ
Etsy ค่อนข้างจะน่ารักตรงที่เขาก็จะพยายามหาพยายามแบบช่วยเราเหมือนกันเขาก็แบบให้เช็คให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่อนข้างจะโอเคกว่า
นะครับ ของ eBay ก็มีเหมือนกัน eBay ก็จะมีปัญหาเช่น ลูกค้าด้วยความมันเป็นของมือสองเนาะ หรือเป็นของเก่าเนี่ย ของบางทีเราถ่ายรูปไปแบบหนึ่งอะ แต่ไปถึงเขาอะ ถ้าเราเช็คไม่ดีอะ อย่างวันนี้ก็มีลูกค้าถามมาว่าพอดีถ่ายรูปไปเขาแล้วแบบรู้สึกมันไม่ตรง พอดีมันมีของมันมี2ชิ้น เราขายให้เจ้าอื่นไปชิ้นนึง และชิ้นนึงที่เหลือมันแตก เราก็คิดว่าเราไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืม
ไปดู อ้าว มันแตกนี่หว่า แบบเนี้ยเราก็ต้องเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็คือว่าเราต้องเคลียร์ลูกค้าว่าให้เขารับแล้วเราคืนเงินนะครึ่งนึง หรือให้เขาคืนให้เขาไม่ต้องรับของไปถึงเขาแล้วก็ตีกลับมาถึงตีของกินมาให้เราแล้วก็คืนเงินเขา 100% อะไรแบบนี้ คือมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แบบอยู่ๆมันโผล่เข้ามา หรือบางทีอย่างล่าสุดอะขายไปสินค้าชิ้นนึงมันเป็นกล่องนะครับ ไอ้กล่องใบเนี้ยเดิมอะมันเคยอยู่ที่เรามันเปิดได้ แต่เหมือนระหว่างทางมันโดนอะไรไม่รู้ว่าไปถึงที่เขาแล้วมันเปิดแล้วกล่องมันเปิดไม่สุดอะมันค้าง
เสียหาย
เสียหายแต่จริงๆคิดว่ามันซ่อมได้แต่ลูกค้ารู้สึกไม่โอเคเขาก็จะร้องเรียนมา
อ่า อ่าอ่า
เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขาร้องเรียน <chuckles> จะทำอะไรก็ได้ก็เลยต้องเคลียร์ว่าโอเคเราคืนเงินค่าสินค้าให้หมดเลยแต่เก็บค่าส่งไว้อย่างน้อยอะเราไม่ขาดทุนค่าส่งเราเสียของเราขาดทุนค่าของไปแต่ค่าส่งเราไม่เสียคือเรา
ใช่ อ่าใช่ใช่
save ตัวเองส่วนหนึ่งแต่ว่าบางทีค่าส่งอะเราบวกกำไรไปในนั้นไปแล้วแบบนี้ก็จะช่วย
คืออันนึงอ่ะเฟิร์นแปลกใจการขายสินค้าในไทยคือแข่งราคากันมากเลยแล้วเฟิร์นแบบว่าเขาไม่คิดถึงว่าแบบอ่ะหนึ่งค่าภาษีในไทยมันยิ่งเรื่องภาษีมันย่อมต้องเข้มเนาะกับอย่างหนึ่งสินค้าหักพังเคลมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบขายเอาสังคมกันเหรอหรือยังไงเพราะว่าจริงๆใน
อืม อ่า
Etsy อะเราต้องบวกเผื่อไปอะค่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราขายได้ทุกวันคือเราไม่เน้นจำนวนยอดแต่เราเน้นต่อชิ้นเรากำไรแล้วเราอยู่ได้วิธีคิดอันหนึ่งอะที่เฟิร์นอยากจะฝากว่าถ้าขายของต่างประเทศอะค่ะพยายามขายให้แบบว่า แบบอยู่ได้ไม่ใช่แบบว่าเน้นจำนวนต้องขายได้เยอะๆซึ่งพอจำนวนเยอะความเสี่ยงของการ refund การคืนจากการขนส่งที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเผื่อไปด้วย
ครับ ส่วนหนึ่งอ่ะคนที่ ขายแล้วเลิกขายไปปัญหาหนึ่งเขาเบื่อเรื่องนี้แหละเรื่องความยุ่งยากแบบ
ใช่
ลูกค้าคืนของนู่นนี่แต่ลองมาคิดมุมกลับอะถ้าเราได้กำไรมากพออะเรารู้สึกว่าโอเคทุกปัญหามันก็คือพยายามแก้แล้วปล่อยเคสให้มันจบไปอย่างเวลาอย่างพี่ขายบน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
eBay เนี่ยถ้ามีปัญหาพี่ไม่เอาของคืนเลยนะเพราะปัญหาเยอะมากกว่าเราจะต้องไปทำบาร์โคดส่งไปแล้วส่งกลับมาเขาส่งมาโดนของยอมเสียให้เขาไปเลยคือแบบเราคุยลูกค้าดีๆเราบอกโอเคเราขอโทษ
ใช่ อาๆใช่ๆๆ อาใช่
คุณเอาของไปเลยคืนเงินค่าของให้แต่ขอเก็บค่าส่งไว้
กับ อัน อันเนี้ยอาจจะเสริม
แต่นี่คือแก้ปัญหาที่สุด
พี่เฟรนนิดนึงตรงที่ว่าบางครั้งเราเจอลูกค้าไม่น่ารักควรจะใช้วิธีว่าเออให้ถ่ายสินค้าที่แตกหักให้เราหน่อยว่าเพื่อเราจะทำเรื่องเคลมเพราะเหมือนกับบอกว่าเราเหมือนเป็น staff อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเรื่องคืนส่วนกลางให้แต่เราอาจจะขอหลักฐานเพราะมันจะมีบางคนมั่วก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เคยเจอพวกจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนไหนที่รีบถ่ายให้อะไรให้เราก็แสดงว่าคนนี้มันเสียหายจริงๆเราก็แค่เคลมให้
อา อืม ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ